แม่มีลูกสาวไหม มีมีได้แถม ฮะ
ลูกสาวเขาก็หลานสาวเขาเหรอ
อุ้ยมีลูกสาวมีหลานสาวไปเลยร้อยหนึ่ง ขนาดนี้เลย อะไรอ่ะนี่ลาบไว้ให้คือสุดท้ายแล้วแล้วก็ นี่เครื่องในวัวเหลือแค่นี้ไปดูในหม้อนี้หำ หมดไหม นะ เฮ้ย ไม่ได้ตั๋ว วันนี้บริการของผมอำเภอบ้านผือครับก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยที่แวะเข้ามาอุดหนุนกัน ก็เหลือเท่านี้ละสุดท้ายละทานให้อร่อยครับกินให้อร่อยนะขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาอุดหนุนนะ ไปดูดิเฮ้ยเป็นถุงเหลือแค่นั้นแล้ว นะของแม่ร้อยหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แม่มีลูกสาวไหม มีมีได้แถม ฮะ
ลูกสาวเขาก็หลานสาวเขาเหรอ
อุ้ยมีลูกสาวมีหลานสาวไปเลยร้อยหนึ่ง ขนาดนี้เลย แม่มีลูกสาวใช่ไหม โสดไหมแม่ แม่มีธุรกิจอะไรเพิ่มเติมอีกไหม พอจะเป็นลูกเขยได้ไหมเฮ้ยจ้ะหนังยางขาดเลย <laughs> เซตนี้หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเนื้อเยอะๆอย่างนี้เลยแม่ หนึ่งร้อยบาทโอ้โหเยอะนะเฮ้ย อ่าเรียกได้เลยนะจ๊ะจุ่งละห้าสิบบาทพี่ทั้งลาบทั้งต้มเลย หนึ่งร้อยบาทครับแม่ ขอบคุณครับแม่กันไปแล้ว อ๋อ เนี่ยสุดยอด นี่ทางนี้กำลังขายอยู่ลูกน้องใหม่ลูกน้องใหม่ ลูกน้องใหม่อันนี้มีผัวแล้วมีผัวแล้วใช่ไหมหนู
มีแล้วจ้า
มีแล้วเหรอมีได้ไหม
ได้
ได้เหรอ ผัวไม่ว่าแล้ว
ไม่ว่า
ได้ดีว่ะดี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  <laughs> ดีดีดี